สวัสดีค่ะ มีอ้อมนะคะ จากเพจคุณแม่ขี้เว่อร์ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เนาะ มันเป็นช่วงโควิด เราก็อยู่บ้าน work from home work at home กันทั้งนั้นเลย ทีนี้บางทีมันก็จะเบื่อมากในการที่เราอยู่บ้านเลย ด้วยความที่เป็นคนชอบไปห้างมากก็ไม่ได้ไปนะคะ วันนี้จะมาบอกเกี่ยวกับวิธีการปั้มนม ทำ power pump ทำยังไงให้มีน้ำนมเยอะ หรือไม่ก็คือเราใช้เทคนิคยังไงในการกู้นมอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนเทคนิคกันค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือหลังจากที่คลอดลูกออกมานะคะ ตอนนี้น้องยูโร 3 เดือนแล้วนะคะ คลอดลูกออกมา วิถีของแม่ๆส่วนใหญ่ก็คือต้องนั่งปั้มนมตามรอบ หรือนอกจากคุณแม่คนไหน full time ก็ให้ลูกเข้าเต้าใช่ไหมคะ แต่จริงๆ ถ้าสมมติให้แนะนำ ถ้าทางที่ดีที่สุดแล้วมีเวลานะคะ ก็คือให้ลูกเข้าเต้า แล้วก็พร้อมกับปั้มนมเก็บเป็นสต็อกไว้น่าจะดีที่สุด การเอาลูกเข้าเต้าแล้วปั๊มเก็บไว้ข้อดีคือยังไงสมมุตินะคะ เราอะไม่แน่นอนเนาะ บางครั้งเราอาจจะแบบ ตั้งใจจะให้นมลูก 2 ปีเต็ม สมมุตินะคะ แต่ว่าด้วยเหตุอะไรหลายๆอย่าง มันอาจจะให้ได้ปีเดียว แล้วก็ทำให้ลูกอะ แล้วเราไม่ได้เก็บนมสต็อก ก็ทำให้ลูกอะได้นมแค่ปีเดียว แต่ในทางกลับกันสมมุติ เราคิดไว้แล้วเราก็ทำแค่ปี เราปั้มนม เราทำสต็อกไปด้วย เราอาจจะมีให้ลูกได้ถึง 2 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อดีของการทำสต็อกนม ก็คือว่าถ้าสมมุติเราอะ เป็นคุณแม่ full time ก็จริง แต่เราต้องมีเวลาออก เราต้องออกไปข้างนอกบ้างใช่ไหมคะ เราก็สามารถเอานมสต็อกให้กับคนที่บ้าน ป้อนลูกได้อะไรประมาณเนี้ย มันก็จะทำให้เราแบบไม่ต้องมาเหนื่อยตลอดเวลาในการดูลูก บางทีเราอาจจะมีเวลาอยากพักผ่อนอยากชิลๆบ้างเนาะ โอเค เรื่องแรก <laughs> งั้นตัดมาเรื่องปั้มนมที่อ้อมใช้นะคะ ส่วนใหญ่อ้อมจะใช้ 2 ตัว ตัวแรกเป็นตัว Spectra S1 Spectra X1 เนาะ ตัวนี้ คือรู้สึกได้เลยว่ามันดีจริงนะคะ คือ เวลาปั๊มแล้วมันไม่เจ็บนม แล้วมันก็คือเหมือนละมุนนะคะ เวลาเราปั๊มไม่รู้สึกถึงการ แบบเขาเรียกอะไรอะ แรงอัดที่แรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้คือใช้ดี ใช้ตั้งแต่น้องคนแรกน้อง US ละ จนมาน้องยูโรก็ยังใช้อยู่ คือแบบทนถึกมาก เพราะว่านี่คือปั๊มมาจะเป็นพันถุงแล้วก็ยังใช้ได้อยู่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าข้อเสียออกไปข้างนอกนี่มันใหญ่มากใช่ไหมคะ เราก็เลยซื้อมาตอนน้องยูโร พอเริ่มมีกำลังทรัพย์ ก็เลยซื้อมาอีกตัวนึง อันนี้ใช้ Merlis นะคะ ตัวนี้ แต่บอกไว้ก่อนเลย ซื้อมือสองนะ ไม่ได้ซื้อมือหนึ่ง เพราะว่าจริงๆอ่ะ บางครั้งอ่ะ เชื่อเลยว่าพอมีลูกเนาะ ของทุกอย่างอ่ะ มันแพงหมด แล้วแบบถ้าเราใช้มือหนึ่งหมด เอาพูดจริง ด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรเนาะ ถ้าบางอย่างคือถ้าสมมติปรับได้เอามือสองก็ไม่มีปัญหานะคะ อย่างอ้อมซื้อมามือสองเนี่ยแค่ 2,500 เอง แล้วใช้ดีด้วย แล้วคือแบบส่วนใหญ่ถ้าซื้อพวกนี้ก็ซื้อตามพวกเพจแม่ๆค่ะ มันก็จะมีแบบที่ได้ราคาดีลถูกๆหน่อย พวกส่งต่อพวกอะไรเงี้ยลองหาดูอะค่ะ ถ้าได้ดีก็คือถือว่า work เลย นี่กำลังปั้มนมไปด้วยนะคะ โอเค จะบอกงี้วิธีการปั๊มนะคะ ส่วนใหญ่เขาชอบบอกกันว่าเอ้ยอ้อมาน้ำนมเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยต้องบอกเลยว่าไม่ได้เป็นคนน้ำนมเยอะนะคะน้ำนมออกมาครั้งนึงเนี่ยไม่ได้ออกแบบ12ออนต่อรอบ15ออน10ออนนี้นะคือออกมาในเดือน2เดือนแรกค่ะออกแค่4ออนเอง ซึ่งแบบ ท้องแรกคือน้อยมากว่าแบบเฮ้ยมันทำไมน้อยจังเลยอุ้ยทำไมไม่เห็นเหมือนดาราหรือคนอื่นๆเขาที่แบบปั๊มมาวันหนึ่ง60อะไรเงี้ยก็ใช้วิธีอย่างเงี้ยอ่ะ4ออนก็4ออนก็ค่อยๆไปจนมาเดือนที่3เดือนที่4ก็เพิ่มมาเป็น6ออนคือเต็มที่มากสุดเนี่ย6ออนถ้าตรงรอบเลยนะคะแต่ถ้าสมมติไม่ตรงรอบมันก็อาจจะแบบได้8ออน10ออนบ้างบางทีค่อมรอบอะไรเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็คือได้ประมาณ6ออน แล้ว6ออนปั๊มเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมออ้อมก็สามารถมีน้ำนมให้ลูกได้จนตอนนี้ค่ะนมของน้อง US 2 จะ2ขวบแล้วนะคะเดือนหน้าก็ยังมีให้อยู่เลยนะคะ ต้องบอกงี้คือเราใช้เอาพูดตรงๆคือของบางอย่างอะเราใช้ความอดทนและความค่อยเป็นค่อยไปอ้อมเชื่อว่ามันดีกว่าที่เราใจร้อนแล้วเราเร่งกับตัวเองอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้เราเครียดแล้วก็ไม่ได้น้ำนมด้วย โอเคก็อย่างที่บอก อันดับแรกในการปั๊มนะคะพูดเรื่องการปั๊มเลยอันดับแรกคือ1อยู่ต้องปั๊มอย่างสม่ำเสมอการปั๊มสม่ำเสมอคือยังไงอ้อมปั๊มทุก3ชั่วโมงก็คือเราจะนับรอบไปนะคะอย่างเช่น6โมงเช้า9โมงเที่ยง บ่าย3 6โมงเย็น3ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะวนไปเป็นลูป ให้ครบ8ครั้งต่อ1วันใช่ไหมคะ8รอบอะไรเงี้ยค่ะแต่ต้องบอกตามตรงว่าตั้งแต่ทำมาเนี่ยไม่เคยถึงเลยก็คือเต็มที่ได้มากสุดแม็กคือ6รอบจะไปตกรอบเที่ยงคืนกับรอบ6โมงเช้าอย่างน้อยบ่าย3ก็จะมาปั๊ม เรามาต่อกันนะคะก็คือว่าอ้อมไม่เคยปั๊มได้ถึง8รอบเลยไม่ต้องไปกังวลนะคะก็คือถ้าเราได้เท่าไหนเท่านั้นนั่นแหละแต่ว่า พยายามปั๊มให้สม่ำเสมอถ้าบางคนไม่ไหวทุก3ชั่วโมงเนี่ยเราก็4ก็ได้ค่ะแต่ว่า3ชั่วโมงอะความยากของมันก็คือแบบ คือบางครั้งสมมติช่วงเนี้ยเราจะเอาลูกเข้าเต้าใช่ไหมคะตอนช่วงกลางคืนช่วงเช้าเงี้ยเราเอาเข้าเต้าพอเข้าเต้าเสร็จลูกกินประมาณ40นาทีถึง50นาทีพอกินเสร็จปุ๊บปั๊มนมอีกครึ่งชั่วโมงก็เหลือเวลาแค่ชั่วโมงกว่าก็ต้องมานั่งปั๊มใหม่ละต้องมานั่งให้นมใหม่อย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นลูปที่บางทีมันจะเครียดอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ทำได้ก็คือเชื่อว่าแม่ๆก็นั่งดูซีรีส์เกาหลีเอยทำอะไรเอยก็ว่ากันไปเนาะ แล้วก็ อันดับแรกใช่ไหมคะก็คือปั๊มรอบให้สม่ำเสมอ ตลอดนะคะแล้วก็เรื่องที่2สมมุติถ้าสมมติเราขาดรอบหรือเราปั๊มไม่สม่ำเสมอก็จริง แนะนำให้ทำ power pump ที่บอกนะคะ power pump ทำยังไงก็คือว่า เราปั๊มในรอบแรกส่วนใหญ่ในลูป1ครั้งอะเราจะปั๊มประมาณ30นาทีใช่ไหมคะ ถ้าสมมติปั๊มจนน้ำนมหมดน้ำนมหมดละ เราก็คือพักประมาณ 10 นาที พอพัก 10 นาทีเสร็จเราก็มาปั๊มใหม่ อีก 10 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หยุดอีก 10 นาทีแล้วปั๊มใหม่อีก 10 นาทีอย่างเงี้ย มันจะลูปประมาณ 1 ชั่วโมงพอดี เอาเวลาช่วงเวลาที่เราว่างค่ะ อย่างเช่นเหมือนเพิ่งตื่นตอนเช้า หรือก่อนนอนที่เราคิดว่ากลางคืนเราจะไม่มีแรงมาปั๊มแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราทำอาจจะวันละรอบ อะไรอย่างเงี้ย คือซึ่งจริงๆถ้ามีเวลานี่คือถือว่าดีมากนะคะ มันจะเพิ่มช่วยให้น้ำนมอ่ะเราเพิ่มไวมันเป็นการหลอกร่างกายว่าเราอ่ะต้องการน้ำนมเยอะ ลูกต้องการน้ำนมเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือข้อดีของมันนะคะ แล้วก็ อันดับที่3ก็คือต้องดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะ อันนี้สำคัญมาก คือพูดตามตรงว่าเชื่อว่าการดื่มน้ำสำคัญที่สุดมากกว่าไปกินอาหารเสริมหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะ คือใครกินน้ำขิงได้ก็น่าจะดีมาก แต่ว่าส่วนตัวไม่ได้ชอบกินน้ำขิงก็กินน้ำปกติเนี่ยค่ะ บางทีก็กินน้ำเย็นนะคะ เพราะว่าด้วยอากาศบ้านเราเนาะมันไม่ไหวจริงๆ เราก็กินน้ำเย็นไปอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนการปั๊มเนี่ยนะคะ เขาเรียกอะไร ส่วนการปั๊มเนี่ยเราก็จะใช้วิธีอย่างนี้ รอบการปั๊มก็คือจะปั๊มโดยโหมด เขาเรียกอะไรอะ เหมือนโหมดแรงอะค่ะ โหมดกระตุ้นนะคะ มันก็จะแต๊ด แต๊ด แต๊ด เร็วๆอย่างนี้ใช่ปะ เราก็จะใช้อย่างนี้ประมาณ 20-25 นาทีเลย แล้วก็สุดท้ายเป็นโหมดช้าค่ะ แบบมันก็จะไปช้าๆ ตูด ตูด อย่างเงี้ย ก็ปั๊มอีกประมาณ 5 นาทีจนน้ำนมหมดเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ประมาณ 20 นาทีก็หมดแล้วนะคะ แต่ว่าอีก 10 นาทีก็ปล่อยผ่านค่อยๆชิวๆไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วส่วนใหญ่ถ้าสมมติเราต้องการให้น้ำนมมันออกเกลี้ยงออกหมดใช่ไหมคะ ก็จะกดบีบน้ำนมเราด้วยอะไรเงี้ย เพื่อให้น้ำนมเราอ่ะ มันออกได้เคลียร์ออกได้หมดจริงๆเงี้ยค่ะ แต่อยากจะให้กำลังใจแม่ๆทุกคนนะคะ คืออย่าไปกังวลว่าแบบ เอ้ย ทำไมเราไม่เหมือนดาราคนอื่นเลย ทำไมเราปั๊มได้น้อย เราปั๊มไม่ได้แบบ โอ้ รอบนึง 50-60 อะไรเงี้ยค่ะ จริงๆ ถ้ามองในแง่ดีอ่ะ เราไม่ได้ปั๊มเยอะ เราไม่ต้องมาเหนื่อยนะคะ เพราะว่าบางคนน้ำนมเยอะใช่ไหม แล้วให้ลูกกินอ่ะ ลูกก็กินแล้วก็สำลักนะคะ แล้วแถมต้องมาปั๊มทิ้ง เพราะว่าเราก็ต้องเสียเวลากับการปั๊มนานๆอะไรเงี้ย เรามีอย่างเงี้ย แต่เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันก็สามารถมีน้ำนมเยอะได้จริงๆ ก็ลองดูนะคะ อยากให้กำลังใจทุกคน แล้วก็ ลองใช้วิธีที่อ้อมบอกดูว่าคือ 1 ความสม่ำเสมอ ปั๊มทุก 3 ชั่วโมง หรือใครไม่ไหวก็ 4 ชั่วโมง แต่ขอให้สม่ำเสมอ 2 พยายามทำ power pump ทุกวันถ้าเป็นไปได้ ถ้าสมมติไม่ได้ก็คือ 2-3 วันทีหาเวลาว่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นั่งดูซีรีส์ไปชิลๆไปนั่งเมาท์มอยโทรศัพท์หาเพื่อนไปอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนเรื่องที่3 ก็คือดื่มน้ำเยอะๆสำคัญมากนะคะ แล้วก็นั่นแหละทำจิตใจให้แจ่มใส มีลูกเนาะ เราก็เหมือนมีความสุข มีตัวน้อยอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการเป็นแม่คนนะคะ งั้นไงไปละค่ะ เดี๋ยวปั๊มนม 10 กว่านาทีละ แล้วไว้เดี๋ยวเจอกันค่ะ ในรอบหน้า บ๊ายบาย